อืมดอกใหญ่คักค่ะ เบิ่ง อันจะบ่มีแล้ว มีอีกดอกหนึ่งค่ะ มาป่านี้รู้สึกว่าจะมานแล้วค่ะ เข้ามาก็เจอเห็ดเลยค่ะป่านี้ ได้สามดอก ค่ะ เบิ่งค่ะทุกคน เป็นสัญญาณที่ดีแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ Lifestyle day by day ค่ะ มื้อนี้ป้าปุ๋ยก็พามาเก็บเห็ดอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะ เห็ดปลายปีค่ะ เบิ่งว่ามันสิมีบ่ค่ะ มันก็จะวายแล้วเนาะ มันก็จะเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะค่ะเนาะ ว่ามันจะมีบ่ ยังเหลือบ่ ยังออกให้เราเก็บบ่ค่ะ ป่ะค่ะมาลุ้นกันว่ามันสิออกบ่เนาะค่ะเนาะ มันสิยังมีให้เราเก็บบ่ ป่าเห็ดค่ะ สภาพป่าเห็ดเนาะ มาค่ะมาลุ้นนำกัน มาลุ้นกับป้าปุ๋ยว่ามันจะออกบ่ ลุ้นซอยป้าปุ๋ยแหน่เด้อค่ะเด้อ มากับน้องอีกคนนึงจักไปทางใดบุล่ะ เบิ่งดอกนี่ค่ะทุกคน ป๊าด ป๊าด เอาได้อยู่ค่ะบ่เฒ่า หัวเขาแข็งอยู่ค่ะ แข็งอยู่ บ่เฒ่าค่ะบ่เฒ่า โอ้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 
ไม่มีคนเอามันเนาะ มีคนมามันมัน
ป๊าดดอกนี่แม่ค่ะเพิ่น ป๊าด เบิ่งแหน่
ว่าเขาบ่ขอดอก
ขาแม่
อู้พี่ดอกนี่ค่ะ ว่าจะย่างหันหลังมันอยู่เลย โอ้ยนายจะเห็นแบบนี้
นี่ ดอกนี่ก็ขาก็ได้
โอ้ยเห็นตะขาพุ่นน่ะดอกมันไม่ใช่
เบิ่งค่ะทุกคน อืม <laughs> แต่ละดอก เบิ่งดอกนี่แหละค่ะ ดอกที่เจอดอกสุดท้ายนี่โอ้งามขนาด เบิ่งอุปุอยู่ เบิ่งดอกนี่ค่ะทุกคนสะออนแต่ดอกนี่แล้วเบิ่งแน่ ดอกนี้ค่ะทุกคนเบิ่ง ป๊าด อีกดอกหนึ่งค่ะ โอ้ยดอกนี้เอาก็ได้ละ ได้สามดอกค่ะตรงนี้ ป๊าด ดอกนี่ไหมคะ เบิ่ง ได้เถาบ่มีอีกดอกหนึ่งค่ะ โอ้ยเบิ่งเด้อค่ะ สองดอกค่ะตรงนี้ ป๊าด บ่ทันเฒ่าดอกค่ะ โอ้ กำลังพอกินเลยค่ะ เบิ่งดอกนี้ เป็นจังได โอ้ ดอกนี้ก็สวยค่ะ ได้สองดอกค่ะตรงนี้ สวยค่ะ ค่ะทุกคน ตอนนี้ ป้าปุ๋ยกะ จะเก็บออกแล้วเนาะค่ะเนาะ อากาศเริ่มมืดแล้วค่ะ อากาศเริ่มมืดแล้วก็จะกลับบ้านแล้วเนาะค่ะเนาะกะ จังใดก็ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกการติดตามด้วยค่ะเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะขอขอบคุณหลายๆค่ะเอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ อากาศเริ่มมืดแล้วค่ะ เบิ่งป่าค่ะ ก็ได้หลายเติบแล้วค่ะ นี่แหละกับประมาณแกงนึงเนาะค่ะเนาะ มันมืดแล้วค่ะ เดี๋ยวป้าปุ๋ยก็จะกลับบ้านแล้วเนาะค่ะ